สวัสดีค่ะ พุทธศาสนิกชนทุกท่าน วันนี้ดิฉันแพทย์หญิงดวงทิพย์สุนทรเลขา ตั้งใจจะมาอ่านคัมภีร์วิสุทธิมรรคนะคะ ซึ่งเป็นคัมภีร์มาตรฐานในพระพุทธศาสนาค่ะ เป็นคัมภีร์ที่ในพระไตรปิฎกจะอ้างอิงถึงนะคะว่าในส่วนนี้จะไม่กล่าวถึงในพระไตรปิฎก เพราะว่าแสดงเอาไว้เรียบร้อยแล้วตามคัมภีร์วิสุทธิมรรค ดังนั้นผู้ที่มีความต้องการศึกษาคำสอนในพระพุทธศาสนา ก็ต้องตามไปดูว่าวิสุทธิมรรคท่านเขียนไว้ว่าอย่างไรนะคะ เพราะว่าคำสอนในพระพุทธศาสนานั้นจะจะใช้พยัญชนะเพียงไม่กี่พยัญชนะหรือหนังสือเล่มบางๆ เพื่อบอกถึงใบไม้ในกำมือที่พระพุทธองค์ทรงตรัสนะคะว่า ทรงตรัสรู้ธรรมะมีจำนวนมากเท่ากับใบไม้ในป่านะคะ แต่ทรงหยิบเศษใบไม้ขึ้นมาไว้ในฝ่าฝ่าพระหัตถ์นะคะ แล้วตรัสว่า พระธรรมที่ทรงแสดงให้พวกเรารู้ตามนั้น มีมีปริมาณเล็กน้อยนะคะ เปรียบประดุจใบไม้ในกำมือ นั่นคือพระพุทธองค์ทรงตรัสรู้สิ่งต่างๆมากมายนะคะ แต่ด้วยพระสัพพัญญุตญาณทรงประทานอริยทรัพย์ให้เราเท่ากับใบไม้ในกำมือ หนึ่งในนั้นก็คือเนื้อความในคัมภีร์วิสุทธิมรรคนะคะ คัมภีร์วิสุทธิมรรคนั้นถ้าจะเรียกว่าเป็นแบ่งออกเป็นเจ็ดหมวดก็จะเป็นวิสุทธิเจ็ดนะคะ วิสุทธิเจ็ดอย่าง ถ้าจะแบ่งออกเป็นสิบหก สิบหกญาณหรือสิบหกปัญญานะคะ ก็จะเป็นอะขออภัยค่ะ ถ้าถ้าแบ่งออกเป็นสามก็จะเป็นศีลวิสุทธิ จิตตวิสุทธิ แล้วก็ปัญญานะคะ หมวดของศีล สมาธิ แล้วก็ปัญญา ถ้าแบ่งเป็นสามนะคะ ในคัมภีร์วิสุทธิมรรค ทีนี้ในหมวดของปัญญาก็จะเป็นเรื่องของวิปัสสนานะคะ จะเป็นที่จะมาอ่านเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นหมวดของปัญญาขั้นเจริญวิปัสสนาเพื่อการแทงตลอดอริยสัจสี่นะคะ วิปัสสนานั้นก็จะมีสิบหก เป็นปัญญาระดับต่างๆ มีทั้งหมด สิบหก ระดับ ที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการพัฒนาให้เกิดมีขึ้นในจิตใจใช้เวลานานนะคะ แต่ละบุคคลก็จะใช้เวลาต่างๆกันที่จะมีความเข้าใจในสิ่งเหล่านี้ แต่ทุกคนจะต้องเริ่มที่สุตตมยญาณก่อนเสมอนะคะ เพราะว่ามีบุคคลเพียงสองบุคคลเท่านั้นที่ไม่จำเป็นจะต้องมีสุตตมยญาณนะคะ คือพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็พระปัจเจกพุทธเจ้าค่ะ นอกนั้นคือต้องฟังนะคะ ต้องฟังคำสอนของของพระพุทธองค์ค่ะ ก็ทบทวนวิปัสสนาสิบหกนะคะ หนึ่ง นามรูปปริเฉทญาณ ก็คือเป็นปัญญาที่รู้จักนามธรรมและรูปธรรมอย่างละเอียดที่มีในตัวเราและมีในตัวบุคคลอื่นนะคะ สอง ปัจจยปริคหญาณ เป็นปัญญาที่รอบรู้ปัจจัย ยี่สิบสี่ ปัจจัย โดยแบ่งเป็นหมวดใหญ่ๆนะคะ ก็คือมี ยี่สิบสี่ ปัจจัย ว่านาม นามธรรมและรูปธรรมทั้งหมดนั้นนะคะ อันได้แก่นามก็คือมีจิตแล้วก็เจตสิก จิตก็มีตั้ง แปดสิบเอ็ด นะคะ เจตสิกมีตั้ง ห้าสิบสอง แล้วก็รูป ยี่สิบแปด ทั้งหมดเนี้ยค่ะ เวลาเขามาประชุมรวมกันเป็นบุคคล เป็นคน เป็นสัตว์เนี่ยค่ะ ประชุมรวมกันด้วยปัจจัยต่างๆ ยี่สิบสี่ ปัจจัย เราจะต้องมีความรู้นะคะ จึงจะสามารถบรรลุธรรมเป็นพระอริยบุคคลได้ สาม สัมมาสนญาณ สัมมาสนญาณเป็นปัญญาที่รอบรู้ว่านามธรรมและรูปธรรมนั้นมีสามัญลักษณะหรือลักษณะที่สามัญร่วมกันก็คือความเกิดขึ้น เออ ก็คือความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ แล้วก็ความเป็นอนัตตานะคะ สี่ อุทยัพพยญาณ ก็จะแบ่งออกเป็นสองนะคะ คืออุทยัพพยญาณอย่างอ่อนกับอุทย อุทยัพพยญาณอย่างแก่ วันนี้จะมาอ่านอุทยัพพยญาณอย่างแก่นะคะ ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคหน้า สามร้อยสามสิบสอง ถึง สามร้อยสามสิบห้า และอุทยัพพยญาณเนี่ยค่ะ จะแบ่งออกเป็นวิสุทธิ สอง วิสุทธินะคะ อุทยัพพยญาณอย่างอ่อนนะคะ จนกระทั่งไปถึงการที่เกิดอุปกิเลสเกิดขึ้น ก็เรียกว่าเป็นอยู่ในหมวดของมัคคามัคคะญาณทัศนวิสุทธิ ส่วนอุทยัพพยญาณอย่างแก่จะถูกจัดอยู่ในวิสุทธิที่หก คือปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธินะคะ เป็นเรื่องของการปฏิบัติธรรมอย่างแท้จริง ห้า ภังคญาณ ภังคญาณก็เป็นปัญญาที่ตามเห็นความดับของรูปธรรมและนามธรรม หก พยญาณตามปัญญารู้ความเป็นภัยนะคะ เจ็ด อาทีนวญาณ ปัญญารู้โทษ เมื่อรู้โทษมากๆก็เบื่อหน่ายก็เป็นข้อแปด นิพพิทาญาณนะคะ เป็นปัญญานะคะ ไม่ใช่เป็นโทสะ เก้า มุนจิตตุกัมมัญญตาญาณก็คือเป็นปัญญาวิปัสสนาปัญญาหรือว่าเป็นญาณะระดับที่เก้าก็คือเริ่มมองหาสิ่งที่ปลอดภัยนะคะ ซึ่งเป็นธรรมดาของคนฉลาดพอรู้ว่าตรงไหนมีภัยเราก็ไม่อยากอยู่นะคะ ก็จะไปหาที่ปลอดภัยเป็นเรื่องปกติค่ะ เพราะคำสอนในพระพุทธศาสนานั้นเป็นเรื่องของความฉลาด ฉลาดจนถึงที่สุดก็คือไม่ ไม่โง่ที่จะติดคุกต่อไปใน สามสิบเอ็ด ภพภูมิ ข้อสิบ เป็นปัญญาระดับที่สิบ ก็คือปฏิสังขานุปัสสนาญาณ ก็คือเป็นปัญญาที่ทบทวนไตรลักษณะอีกรอบหนึ่งอย่างรอบคอบนะคะ เพื่อให้เป็นความตอกย้ำของความมั่นใจของปัญญาและความทรงจำนะคะ ข้อสิบเอ็ด สังขารุเปกขาญาณ ก็คือเป็นปัญญาที่พร้อมที่จะก้าวเข้าสู่การตรัสรู้ธรรมนะคะ สิบสอง อนุโลมญาณ ก็เป็นญาณที่อยู่ในมรรควิถี ส่วนสังขารุเปกขาญาณวิปัสสนาญาณที่สิบเอ็ดนั้น เป็นมหากุศลญาณสัมปยุตระดับโลกิยะ ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้หลายรอบนะคะ ใช้เวลานาน แต่ถ้าไปถึงอนุโลมญาณแล้วกำลังแล่นไปสู่พระนิพพานแล้วนะคะ สิบสาม โคตรภูญาณ ก็คือเป็นขณะจิตก่อนหน้ามรรคญาณหนึ่งขณะนะคะ สิบสี่ มรรคญาณ สิบห้า ผลญาณ สิบหก ปัจเจเวกขณะญาณ ก็ทำคลิปไปหมดเรียบร้อยแล้ว ถ้าผู้ใดสนใจก็ขอเชิญคลิปคลิกกลับไปดูได้นะคะ ในคลิปที่หมอลังได้ทำเอาไว้นะคะ ส่วนวิสุทธิเจ็ดนั้นขอทบทวนนิดนึงนะคะ วิสุทธิเจ็ดในคัมภีร์วิสุทธิมรรคถ้าแบ่งเป็นเจ็ดอย่างก็คือ หนึ่ง ศีลวิสุทธิ ก็คือจะพูดถึงเรื่องของความรอบรู้ ความบริสุทธิ์ของศีลเพื่อเตรียมที่จะบรรลุธรรมนะคะ เตรียมที่จะเดินทาง เตรียมที่จะปฏิบัติธรรม หรือเป็นก้าวแรกของการปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนา ก็คือเป็นกุศลขั้นศีลที่ประกอบด้วยปัญญา แต่เวลาปฏิบัติอบรมศีลวิสุทธินั้นก็อาจจะมีศีลระดับที่ไม่ประกอบด้วยปัญญาสลับได้ตลอดนะคะ หรือมีอกุศลแทรกก็ได้นะคะ หนึ่ง ศีลวิสุทธิ สอง จิตตวิสุทธิ เป็นการอบรมสมาธินะคะ หรือว่าจิตตภาวนา หรือสมถภาวนา หรืออบรมเพื่อให้ได้ฌานจิต เพราะว่าสมาธิเป็นเหตุใกล้ของการเกิดปัญญา วิสุทธิข้อถัดไปเป็นเรื่องของปัญญาทั้งหมดนะคะ เป็นองค์ธรรมก็คือเป็นปัญญาเจตสิกทั้งหมด ซึ่งศีลที่ดีและทิฏฐิที่ตรงนะคะ จึงจะเจริญสมถะและวิปัสสนาได้ ศีลต้องดีก่อนจึงจะอบรมสมถะภาวนาได้ จิตต้องสงบและมีความสุขนะคะ จึงจะมียถาภูตญาณทัศนะ คือการรู้เห็นตามเป็นจริงของรูปธรรมและนามธรรม หรือคือปัญญาจึงจะเกิดขึ้นได้นะคะ แล้วในเรื่องของมรรคมีองค์แปดนั้น พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าสัมมาสมาธิเป็นประธานขององค์มรรคเจ็ดอย่างที่เหลือนะคะ วิสุทธิที่สามก็คือทิฏฐิวิสุทธิ เมื่อเทียบกับญาณะหรือวิปัสสนาก็คือจะเป็นญาณที่หนึ่งนะคะ ก็คือนามรูปปริเฉทญาณ เป็นความเห็นที่ตรงนะคะ แล้วก็สามารถละสักกายทิฏฐิได้ วิสุทธิที่สี่ชื่อว่ากังขาวิตรณวิสุทธิ ก็จะไปตรงกับปัจจยปริคหญาณะ เป็นปัญญาที่รอบรู้อย่างบริสุทธิ์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของปัจจัยปัจจัยธรรม วิสุทธิที่ห้าชื่อว่ามัคคามัคคะญาณทัศนวิสุทธิ แปลเป็นภาษาไทยว่ารู้ว่าอะไรคือทางและอะไรไม่ใช่ทาง ก็คือเป็นอุทยัพพยญาณขั้นต้นนะคะ วิสุทธิที่หกชื่อว่าปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิ ก็เริ่มตั้งแต่อุทยัพพยญาณอย่างแก่ไปจนถึงโคตรภูญาณ วิสุทธิที่เจ็ดคือญาณทัศนะก็คือเป็นมรรคญาณผลญาณแล้วก็ปัจเจเวกขณญาณค่ะ วันนี้มาอ่าน เป็นการเข้าสู่วิสุทธิที่หกในตอนต้นเลยนะคะ ในตอนต้นเลยก็คือเป็นหัวข้อในปริเฉทที่ ยี่สิบเอ็ด ปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธินิเทศ ก็แสดงบรรยายความบริสุทธิ์ของความรู้และความเห็นในทางปฏิบัติถูก แต่ทว่าวิปัสสนาที่บรรลุถึงยอดด้วยญาณแปด และสัจจานุโลมิกญาณอันดับที่เก้านี้ เรียกชื่อว่าปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิ ในที่นี้นะคะ แปด ก็คือวิปัสสนาอุทยัพพยญาณอย่างแก่นะคะ เดี๋ยวจะนับดูว่า แปด นี่คือไปถึงไหนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ๋อ ไปถึงสังขารุเปกขาญาณนะคะ คืออุทยพยญาณอย่างแก่ นับเป็นอันที่หนึ่งนะคะ ภังคญาณสองนะคะ สามพยญาณ สี่อาทีนวญาณ ห้านิพพิทาญาณ หกมุญจิตตุกัมมัญญตาญาณ เจ็ดปฏิสังขานุปัสสนาญาณ แปดสังขารุเปกขาญาณ เหล่านี้นะคะ ท่านใช้ชื่อว่าเป็นวิปัสสนายะ เป็นวิปัสสนาที่บรรลุถึงยอดด้วยญาณแปด หมายความว่า ปัญญาแปดขั้นนี้เป็นวิปัสสนา ที่ดำเนินไปสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นนะคะ ทั้งหมดมีแปด แปดลำดับ ส่วนที่เหลือ ตั้งแต่อนุโลมญาณ อนุโลมญาณไปก็คือจะเรียกว่าเป็นสัจจานุโลมิกญาณเป็นอันดับที่เก้า นี้ เรียกชื่อว่าปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิ แปลเป็นไทยก็คือความบริสุทธิ์ของความรู้และความเห็นในทางปฏิบัติถูกนะคะ ก็คือการปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนานั่นเองนะคะ และในคำว่าญาณะแปดนี้พึงทราบไว้ว่าหมายถึง ญาณแปดเหล่านี้คือ เริ่มตั้งแต่ อุทยะ อุทยพยานุปัสสนาญาณ คือจะเรียกว่าเป็นอนุปัสสนาก็ได้ หรือว่าจะเรียกเป็น ลงท้ายว่าญาณะเฉยๆก็ได้นะคะ ถ้าถ้ามีคำว่า อนุปัสสนาก็คือตามรู้ตามเห็น ของเหตุเกิดและความดับ ก็เรียกว่าเป็นอุทยัพพยานุปัสสนาญาณ อย่างแก่ ซึ่งเรียกว่าวิปัสสนาที่พ้นจากอุปกิเลส ดำเนินไปตามวิถีของวิปัสสนา แปดนะคะ ข้อแรกก็คืออุทยัพพยะอุท อุทยพยานุปัสสนาญาณนะคะ ต่อไปเป็นภังคานุปัสสนาญาณ คือการญาณที่กำหนดรู้ด้วยการเห็นเนืองๆซึ่งความดับ สาม เป็นพยตูปัฏฐานญาณ เป็นญาณกำหนดรู้โดยปรากฏเป็นของน่ากลัว พยะก็คือภัยนะคะในภาษาไทย สี่ อาทีนวานุปัสสนาญาณ เป็นญาณกำหนดรู้ด้วยการเห็นเนืองๆซึ่งโทษชั่วร้าย ห้า นิพพิทานุปัสสนาญาณ เป็นญาณกำหนดรู้ด้วยการเห็นเนืองๆด้วยความเบื่อหน่าย หก มุญจิตุกัมมยตาญาณ ญาณกำหนดรู้ด้วยความปรารถนาจะพ้นไป เจ็ด ปฏิสังขานุปัสสนาญาณ เป็นญาณกำหนดรู้ด้วยการเห็นเนืองๆโดยพิจารณาทบทวน แปด สังขารุเปกขาญาณ เป็นญาณกำหนดรู้ด้วยการวางเฉยในสังขาร วางเฉยด้วยปัญญานะคะ ด้วยวิปัสสนาปัญญานะคะ ที่ทำในข้อต้นๆมาอย่างดีแล้ว จึงจะเรียกว่าเป็นสังขารุเปกขาญาณ ไม่ใช่มาถึงปุ๊บวางเฉยเลย ไม่สนใจไม่มีความรู้ วิปัสสนาญาณที่หนึ่งก็ไม่รู้จักนะคะ จิตแปดสิบเอ็ดดวงไม่รู้จักเลย เจตสิกห้าสิบสองไม่รู้ ปัจจัยยี่สิบสี่ก็ไม่เคยรู้เรื่องเลยนะคะ แต่มาถึงมาสังขารุเปกขาญาณเลย อันนี้คือเป็นไปไม่ได้นะคะ คำว่าสัจจานุโลนุโลมิกญาณหรืออันดับที่เก้านั้นเป็นคำเรียกอนุโลมญาณ เพราะฉะนั้นโยคาวจรผู้ปรารถนาบรรลุอนุโลมญาณนั้น จะต้องกระทำโยคะในญาณะทั้งหลายดังกล่าวนี้ โยคะแปลว่าความเพียรนะคะ แปลว่าการประกอบนะคะ ด้วยความเพียรด้วยปัญญา ตั้งแต่อุทยัพพยญาณอย่างแก่ ซึ่งพ้นแล้วจากอุปกิเลสเป็นต้นไป ต่อไปเป็นหัวข้อพลวะอุทยพยญาณหรืออุทยัพพยญาณอย่างแก่ หากมีคำถามว่า กระทำโยคะในอุทยัพพยญาณต่อไปอีกมีประโยชน์อะไร ตอบว่า มีประโยชน์ในการกำหนดรู้พระไตรลักษณ์ เพราะว่าอุทยัพพยญาณในตอนต้นๆหรืออย่างอ่อน เป็นญาณที่ถูกอุปกิเลสสิบทำให้มัวหมอง ไม่สามารถกำหนดรู้พระไตรลักษณ์โดยหน้าที่ของตนตามเป็นจริงได้ แต่อุทยัพพยญาณอย่างแก่ที่พ้นจากอุปกิเลสแล้ว สามารถกำหนดรู้พระไตรลักษณ์ได้ เพราะฉะนั้นโยคาวจรจึงต้องทำโยคะในอุทยัพพยญาณนี้ต่อไปอีก เพื่อกำหนดรู้พระไตรลักษณ์ ถามว่า แต่ทว่าพระไตรลักษณ์ทั้งหลายก็ยังมิปรากฏเพราะอะไรปิดบังไว้ หรือ หรือเพราะไม่มนสิการอะไรหรือ ตอบว่า ก่อนอื่น อนิจจลักษณะไม่ปรากฏเพราะสันตติปิดบังไว้ สันตติแปลว่าความต่อเนื่องนะคะ ความเกิดดับสืบต่อกันอย่างไม่มีระหว่างขั้นของจิต เจตสิกนะคะ หรือแม้กระทั่งของรูปธรรม เขาก็มีความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะคะ มีอายุของเขา แต่ว่าเป็นการเกิดสืบต่อเนื่องติดต่อกัน เรียกว่าสันตติปิดบังไว้ จึงทำให้คนไม่สามารถที่จะรู้จักอนิจจลักษณะได้นะคะ ต่อเมื่อได้ยินได้ฟังพระธรรมของพระผู้มีพระภาคที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ด้วยพระองค์เองนะคะ ไม่งั้นไม่มีใครรู้เลย ก็นึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้น มัน มันเที่ยงนะคะ อนิจจลักษณะไม่ปรากฏเพราะสันตติปิดบังไว้ และเพราะไม่มนสิการความเกิดและความดับ ทุกขลักษณะไม่ปรากฏเพราะอิริยาบถทั้งหลายปิดบังไว้ และเพราะไม่มนสิการความเบียดเบียนเฉพาะหน้าเนืองเนือง คือลักษณะแห่งความเป็นทุกข์หรือว่าทุกขเวทนาง่ายๆที่เป็นสาธารณะแก่บุคคลทั่วไปนั้น ถูกการยืนเดินนั่งนอนนะคะ คือการเปลี่ยนอิริยาบถโดยอัตโนมัติของสิ่งมีชีวิตนั้นปิดบังเอาไว้นะคะ และบุคคลนั้นก็ไม่ยอมน้อมใจไปนึกถึงด้วย ก็คือเรียกว่าไม่มนสิการ ก็เลยไม่รู้นะคะ อนัตตลักษณะไม่ปรากฏเพราะแท่งหรือก้อนปิดบังไว้ และเพราะไม่มนสิการถึงความสลายตัวของธาตุต่างๆ อนัตตลักษณะคือลักษณะของความที่ไม่มีตัวตนที่แท้จริงนะคะ ถูกปิดบังไว้เพราะความเป็นกลุ่มก้อน เช่นพอเราเห็นคนเห็นสัตว์ปุ๊บเราก็นึกว่ามากันเป็นก้อนๆเป็นกลุ่มอย่างนั้นเลยเกาะกันแน่นนะคะ แต่ถ้าเริ่มมีปัญญาขั้นที่หนึ่งคือนามรูปปริเฉทญาณเริ่มแตกกระจายแล้วนะคะ เหมือนกับรถยนต์ เวลาเห็นรถยนต์หนึ่งคันนั้น ด้วยความที่พวกเราทราบอยู่แล้วว่า ว่ารถเนี่ยประกอบด้วยอะไหล่เป็นชิ้นๆนะคะ ถ้าเราน้อมนึกถึงเรื่องว่าเออแยกออกมาเป็นล้อเป็นกระจกเป็นประตู เป็นน็อตเป็นฝากระโปรง เอ่อ เป็นหลังคาเป็นชิ้นๆอย่างนี้ เราก็จะรู้ว่าจริงๆรถยนต์ไม่มีนะคะ แต่ถ้าบุคคลไม่น้อมนึกถึงที่จะแตกกระจายเลย ก็เห็นรถมาก็นึกว่ารถยนต์มีจริงๆนะคะ พอมีคนมาแนะนำหรือว่าลองพยายามคิดตามนะคะ ตามที่รู้จริงๆว่าอุปกรณ์อะไหล่แต่ละชิ้นมาประกอบกันเป็นรถจริงๆ ก็จะรู้ว่าเออจริงๆคำว่ารถยนต์นั้นเป็นสมมุติบัญญัติเรียกนะคะ รถจริงๆไม่มีสภาวะ อนัตตลักษณะก็เหมือนกันนะคะ คือบุคคลที่ เห็นว่าคนมีจริงๆ เพราะมองคนเป็นกลุ่มก้อนนั่นเองนะคะ แต่ว่าเมื่อโยคาวจรกำหนดรู้ความเกิดและความดับ แล้วเพิกถอนสันตติออกไป อนิจจลักษณะก็ปรากฏ นั่นคือเป็นการกระทำงานทางใจในการน้อมนึกถึงความเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป จึงจะพิจารณา เห็นอนิจจลักษณะได้นะคะ โดยหน้าที่ของตนตามเป็นจริง เมื่อมนสิการความเบียดเบียนเฉพาะหน้าเนืองๆ แล้วเพิกถอนอิริยาบถ ทุกขลักษณะก็ปรากฏ โดยหน้าที่ของตนตามเป็นจริง เมื่อกระจายธาตุต่างๆออกไปแล้วทำการกระจายความเป็นก้อนเป็นแท่งเป็นกลุ่มออกไป อนัตตลักษณะก็ปรากฏ ต่อไปเป็นหัวข้อว่าวิภาคหกนะคะ อันหนึ่ง โยคีควรทราบวิภาคคือการจำแนกในลักษณะทั้งสามนี้ไว้ดังนี้คือ หนึ่ง อนิจจะ คือความไม่เที่ยง สอง อนิจจลักษณะ ลักษณะของความไม่เที่ยง สาม ทุกขะ ความเป็นทุกข์ สี่ ทุกขลักษณะ ลักษณะของความเป็นทุกข์ ห้า อนัตตา ความไม่มีอัตตา หก อนัตตลักษณะ ลักษณะของความไม่มีอัตตา ในวิภาคนั้น หนึ่ง ขันธ์ห้าชื่อว่าอนิจจะ ถามว่าเพราะอะไร ตอบว่า เพราะเกิดขึ้นดับไปและมีความเป็นอย่างอื่น หรือว่าเพราะมีแล้วหามีไม่ ได้แก่เพราะเกิดแล้วดับไป สอง ความเกิดขึ้นดับไปและความเป็นอย่างอื่น เป็นอนิจจลักษณะ หรือว่าอาการและพิการกล่าวคือความมีแล้วหามีไม่ เกิดแล้วดับไปเป็นอนิจจลักษณะ สาม แต่ขันธ์ห้านั้นนั่นแลเป็นทุกขะ เพราะมีพระพุทธดำรัสอยู่ว่า ยะทะนิจจัง ตังทุกขัง สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ เพราะอะไร เพราะเบียดเบียนเฉพาะหน้าเนืองเนือง สี่ อาการเบียดเบียนเฉพาะหน้าเนืองเนืองเป็นทุกขลักษณะ ห้า และขันธ์ห้านั้นนั่นเองชื่อว่าเป็นอนัตตา เพราะมีพระพุทธดำรัสอยู่ว่า ยังทุกขังตะทะ ตะ ทะนัตตา ยังทุกขังตะทะนัตตา สิ่งใดเป็นทุกข์ สิ่งนั้นเป็นอนัตตา เพราะเหตุไร เพราะไม่เป็นไปในอำนาจ หก อาการไม่เป็นไปในอำนาจเป็นอนัตตลักษณะ โยคาวจรนี้กำหนดรู้วิภาคนี้นั้นอยู่แม้ทั้งหมดด้วยอุทยพยญาณอย่างแก่ ที่เรียกว่าวิปัสสนา ซึ่งพ้นไปแล้วจากอุปกิเลส ดำเนินไปตามวิถีโดยหน้าที่ของตนตามความเป็นจริง จบ อุทยพยานุปัสสนาญาณ ก็ จบปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธินะคะ แล้วก็จบเรื่องของอุทยัพพยญาณอย่างแก่ อันเป็นการเริ่มต้นของการเจริญวิปัสสนา คือการกำหนดรู้ไตรลักษณ์อย่างแท้จริง เพราะเนื่องจากว่าพ้นอุปกิเลสที่จะมารบกวนทำให้หลงเข้าใจผิดแล้วนะคะ ก็วันนี้ขอจบการทำคลิปอ่านเรื่อง อุทยัพพยญาณอย่างแก่ หรือพลวะ วิปัสสนา เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ก็ขอให้พระสัทธรรมของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ตลอดกาลนานไปจนชั่วลูกชั่วหลานนะคะ แล้วก็ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนให้ตั้งใจศึกษา คำสอนในพระพุทธศาสนาจากพระไตรปิฎกนะคะ อันเป็นที่พึ่งที่ประเสริฐอย่างแท้จริง รวมทั้งคัมภีร์มาตรฐาน เช่น คัมภีร์วิสุทธิมรรค คัมภีร์ เนติปกรณ์นะคะ ซึ่งเป็นคัมภีร์ที่ ช่วยให้เราศึกษาพระไตรปิฎกได้อย่างเข้าใจมากขึ้น ตีความข้อความต่างๆในพระไตรปิฎกได้อย่างถูกต้องนะคะ ก็วันนี้ขออนุโมทนาทุกท่านที่ฟังคลิปนี้จนจบนะคะ สวัสดีค่ะ